ค่ะ แม่นหยังอีกอาบ แต่ว่าเห็น
มันมีคนได้ยิน
แต่ว่าเห็นหนังตะลุง
ขนาดบ้านเบิ่ง
เออ เห็นหนังตะลุงมาแล้วเว้าไปนำเพิ่นแล้ว
ตลกเลยเด้นี่
เขียนไปนำเพิ่นแล้ว ปู่ขาวหลาย เป็นตาม่วน ตาม่วนพี่น้อง ถ้าแม่นอยู่ไกลอยากให้มาเบิ่งนำกันเนาะ แม่ครูก็สิพาเบิ่งมื้อนี้ <laughs> ปู่คือสิส่งหาไว้ดอก เบิ่งส่งเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นจอ แล้วก็มีภาพ แล้วก็ โอ้ย นางรำเพิ่นก็มาหลาย ผู้รำนั่นน่ะ ผู้
นาง
มีฮอดผู้ชายผู้หญิงเอารำ เพิ่นรำ
มีนางเอกมีอันนั้น
มีนางเอก มีพระเอกพุ้นเด้
แม่น
ให้ว่าส่ำหมอลำคณะหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ส่ำหมอลำคณะหนึ่งที่เพิ่นบนปู่ไว้ แสดงว่าปู่อยากเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นเลยได้อีหลีนะคะ เพิ่นลงมา เพิ่นบนปู่ว่า อยากเบิ่งหนังตะลุงบ่ปู่ คันอยากเบิ่งผมสิจัดให้ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยโชคเนาะค่ะ เพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นก็เลยโชคดี มาจากเมืองร้อยเกินเนาะค่ะ เมืองร้อยเอ็ดเนาะค่ะ
เมืองร้อยเกิน
ค่ะ ร้อยเอ็ดก็คือร้อยเกินนั่นล่ะ
ครับ
ปู่บัดนี้สิได้เบิ่งแปลกๆ เนาะ ปู่มาของแปลก
เออ เฮาก็ได้เบิ่งนำปู่เด้เนาะค่ะ
เออ คันปู่บ่นั่น ปู่ก็อาจสิอยากให้ลูกหลานได้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าวิถีชีวิตตั้งแต่
ย้อนยุค
เออ ย้อนยุคเพิ่นมาเนาะ สมัยอัน เอาอิหยังก็เพิ่นว่าเอาหลอดอันดัดผม
ค่ะ
<laughs> เอาก้านนี่หยังแด่ดัดผมจัง
ก้านบักงิ้ว
ค่ะ สมัยเก่าเนาะค่ะ บ่ได้พัฒนาจังซี้
โอ้ ปู่อาจสิ
นำพาให้ลูกให้หลานฟื้นวัฒนธรรมไทยอีสานเนาะค่ะ ได้เบิ่งลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่เคยเห็นแท้แน่นอน คือจั่งน้องหญิงเคยเห็นจักเทื่อบ่
บ่ค่ะ
ก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ
สิไปหาผู้มาเบิ่ง
เออ ค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นก็รอติดตามเนาะค่ะ เพราะว่าคันมีเพลงอันอื่นก็คือทั้งยิ้มทั้งเอกก็สิ
ปิดเสียง
เบิ่งให้เบิ่งแต่ภาพเนาะค่ะเนาะ เบิ่งได้แต่ภาพ เพราะว่าห่าเทื่อเพิ่นก็สิมีเพลงลิขสิทธิ์เนาะค่ะ
ครับผม
ที่เฮาบ่สามารถสิออกเสียงได้ อย่าว่าเป็นหยังคือปิดเสียงเนาะค่ะ
เอาเพลงแม่ครูใส่
ค่ะ นอกจากเอาเพลงแม่ครูใส่
ค่ะ
ลิขสิทธิ์โดยหอมหวนและเตือนจิต
ค่ะ
อันนี้ลิขสิทธิ์เองค่ะ บ่มีจับเจ้าของเนาะค่ะ แต่ว่าของเขานี่ <laughs> บ่ผ่าน ค่ะ แม่ครูขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ที่ FC เนาะค่ะ หลายผู้หลายคนนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะ ถวายปู่เรียบร้อยเนาะค่ะ แม่ครูก็เตรียมตัวค่ะ เก็บไว้ ให้ว่ารวบรวมไว้ค่ะ สิไปวัดปู่เททอง เอาไปจ่ายค่าศาลาอีกเนาะค่ะ ค่าศาลาเป็นล็อตที่ 3 เนาะ บัดนี้ค่ะ จ่ายห้าเทื่อเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เทื่อละ 200,000 กว่า 200,000 กว่า รวมก็หลักล้านนะคะ ล้านกว่านี่แหละค่ะ ก็นั่นล่ะ ด้วยแรงศรัทธาเนาะค่ะ ที่ FC ยังมีใจเป็นกุศล อยากเฮ็ดอยากสร้างนำแม่ครูก็ร่วมบุญกันมา เพราะว่าอันนี้คันบ่แม่นปู่ระบุ แม่ครูก็ บ่สามารถสิเฮ็ดไปได้ คือปู่เพิ่นระบุให้สร้างเนาะค่ะ ต้องเข้าใจ บางคนก็อาจสิบ่เข้าใจว่าแม่ครูไปเฮ็ดไปสร้าง คือสร้างแต่วัดเดียว คือวัดนั้นวัดนี้คือบ่สร้างจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้มันเป็นคือจั่งแม่ครูได้รับคำสั่งนะคะ ต้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับผ้าป่าเล็กๆน้อยๆ แม่ครูก็เฮ็ดไป นำวัดนำวาก็เฮ็ดไป หม่องละเล็กละน้อยเนาะค่ะ จุดใหญ่ก็คือวัดปู่เททองนะคะ
ครับผม
จุดใหญ่คือวัดปู่เททอง เพิ่นดลบันดาลให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้าง ถือว่าเป็นบุญเก่า หรือว่าสิเป็นอิหยังมาแม่ครูก็บ่รู้ แต่ว่าปัจจุบันชาตินี้เฮาเฮ็ดให้มันดีที่สุด ในเมื่อปู่เพิ่นระบุให้มาสร้างเนาะค่ะ
ครับ
ให้แม่ครูได้มาสร้าง ได้เป็นผู้นำนะคะ ผู้นำพาคนเฮ็ดพาคนสร้างจั่งซี้นะคะ แล้วก็เอฟซีก็ได้สร้างนำ เอฟซีทั่วโลกเนาะค่ะ
ครับ
ที่เป็นต่างจังหวัดหรือว่าประเทศนอกนะคะ ได้สร้างนำกันเบิด ผู้ละ 5 ละ 10 ผู้ละ 100 200 20 30 คือปู่บ่ระบุเนาะค่ะ
ครับ
การทำบุญให้เกิดจากจิตจากใจ แม่ครูก็รวบรวมเนาะค่ะ รวบรวมปัจจุปัจจัย บ่แม่นการบริจาคเนาะค่ะ คือหมายความว่าสมัครใจเนาะค่ะ สมัครใจแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่เจ้าของขอ บางคนก็ขอว่าให้ได้การได้งาน ก็สำเร็จ ครับผม เพิ่นก็มาแก้เนาะค่ะ เพิ่นก็มาสร้าง ถือว่าได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็บางคนก็ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ ลาภลอย เพิ่นว่านี่ล่ะ อันใดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง เพียงแต่ว่าเอฟซีให้พิจารณาเบิ่ง เฮ็ดให้มีสติ เล่นให้มีสติ ก่อนสิมีสตางค์ คือปู่ว่าเนาะค่ะ แม่ครูก็จัดตามปู่บอกปู่เว้าเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีคนอาจสิบ่เข้าใจว่าแม่ครูคือบ่มาสร้างอยู่นี่แล หม่องนี้ก็ขาดปัจจุปัจจัยสร้างศาลา หม่องนี้ก็เพิ่นกำลังสิสร้างครัว สร้างนั่นสร้างนี่ คือมันหลายค่ะ ตามที่จริงนำวัดนำวา ก็คือเพิ่นขาดทุกหม่องเนาะค่ะ ขาดทุกหม่องนะคะ แต่ว่าคือจุดใหญ่ก็คือปู่เพิ่นระบุให้แม่ครูสร้างอยู่วัดปู่เททอง หรือว่าวัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม
เรื่องที่แม่ครูได้ไปซอยทางวัดนั้นวัดนี้ก็ คำว่าซอยก็บ่แม่นว่าซอยค่ะ คือการร่วมสร้างบุญเนาะค่ะ
ครับผม
คือเฮาสร้างบุญไปนำกัน
สะสม
สิเป็นวัดปู่เททองล่ะค่ะ วัดโนนจำปา วัดโพธิ์ชุม วัดโพธิชัยบ้านเตาไห วัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไหเนาะค่ะ ที่แม่ครูได้ไปทำต้นผ้าป่าไปหม่องละเล็กละน้อย แล้วก็เจ้าแม่สองนางหม่องละ 30,000 40,000 50,000 ไปเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ด้วยแรงบุญแรงศรัทธา เกิดจากจิตจากใจ เอฟซีอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมนำแม่ครู แม่ครูพาไปไสเพิ่นก็อยากไปนำเนาะค่ะ แม่ครูไปไสเพิ่นก็อยากไปสร้างนำ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน บุญกุศลนี่มันก็เลยเกิดเนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างมาบุญกุศลนี่เกิด ปู่ก็ดล สามารถดลบันดาลได้อีหลีนะคะ ได้ในสิ่งที่แม่ครูขอ สิ่งที่แม่ครูขอก็ คันปู่บ่ให้จั่งซี้ ลูกหลานก็จักสิเอาเงินไสมาเฮ็ดมาสร้างแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ก็คือนี่แหละค่ะ บางเทื่อบางทีคันเฮาบ่ได้จากจุดนี้ เฮาก็บ่สามารถสิสร้างได้ คือแม่ครูก็ได้จากจุดนี้ด้วยว่าโชคหมานไปดึงลอตเตอรี่นะคะ ว่าหั้นก็คือตัวใดก็วันเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวก็คือ 92
92 ครับ
ค่ะ 92 ก็ได้หลายผู้หลายคน ผู้ลางคนก็ได้ท้ายลอตเตอรี่สามตัว ผู้ลางคนได้รางวัลที่สี่
ครับ
สำหรับคุณแม่รางวัลที่สี่เพิ่นก็มอบมาแล้วแบ่งครึ่งกับปู่นะคะ แล้วก็ให้แม่ครูมาแจกนี่ล่ะค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้าง แล้วก็เอฟซีร่วมมา บางคนก็ถืกรางวัลที่สาม บางคนก็บ่ถืกเลข แต่ว่าเงินเดือนออกค่ะ เงินเดือนออก แม่ครูขอร่วมทำบุญนำจักพันเด้อ จั่งซี้นะคะ ค่ะ ขนาดเพิ่นบ่ถืกเลขถืกเบอร์นะคะ เพิ่นก็มีความสามารถเนาะค่ะ อยากเฮ็ดอยากสร้าง เพิ่นเกิดจากจิตจากใจเพิ่นอีหลี ขอให้บุญกุศลนี้จงตกถึงเพิ่นนะคะ ได้บุญบารมีนำกัน แล้วก็ได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน แม่ครูขออธิษฐานขอพรจากองค์ปู่นั่นล่ะ ให้ลูกให้หลานทั่วโลกให้ได้สู่ผู้สู่คน ให้ร่ำให้รวย ผู้ใดมีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินก็ให้ปลดเปลื้องหนี้สิน ผู้ใดมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องเฮือนเรื่องซานค้าขายบ่ได้ ก็ขอให้ขายได้นะคะ ด้วยแรงศรัทธา ด้วยแรงบุญขององค์ปู่ชีปะขาว พ่อปู่ตา สา
สาธุ สาธุครับ
บัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับ
นิมนต์ปู่ แล้วก็จักหน่อยก็สิได้เบิ่งหนังตะลุงเนาะค่ะจักหน่อยก็ค่ำ
ครับ
เดี๋ยวนี้มัน 6 โมงแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ปู่ บัดนี้ก็สิขออนุญาต แต่สิเบิ่งบ่ปู่ คันบ่เบิ่งสิเบิ่งผู้เดียว
<laughs> ปู่ไปปูสาดแล้ว
<laughs> รอห่วยๆ อยู่หั่นล่ะ กวนหมู่อยู่หั่นล่ะ <laughs> เรื่องยังกวน
เออ ยังปู่ย่างไก่
โอ้ เขาจะเอาอีหยังให้หมากิน บ่
ไม่
พอเราอยู่
เราอยู่บ่ล่ะบ่
เราอยู่นั่นหลัง
อันนั้นเด้อ กล้องมันบ่ได้ปิด ของหญิงปิดบ่เสียงบ่ปิด
เอาไปยังย่างไปยังบ่ได้ปิด ปิดประตูเขา
ปิดเลย
ปิดประตู
สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่พระภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณนี้ มื้อนี้ขออนุญาต
บ่ได้ปิดเสียง
เด้อ มื้อนี้มีหนังตะลุงมาฉาย แล้วก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซอง มาม่วนมายินนำกัน เพิ่นก็นำมาถวายองค์ปู่ ให้ปู่ได้เบิ่งได้ เห็นในช่วงว่าผ่านบ่ นิมนต์ปู่พิจารณาเด้อ เออ น่ะ มา มา นิมนต์ปู่ตา ปู่ชีพระขาว ปู่บุญคุ้ม ปู่คุ้มป้าคือเขาลืม
ครับ
ปู่ตาก่อน
ครับ
ปู่ตาก่อน บักเขือเอ้ย
ครับ
ครับผม
ขวาให้ขามาน่ะ
เอาปลาหมึกมากีปู่
เออ ปลาหมึกหยังบ่ได้
เป๊กนำบ่ปู่
เอาเป๊กแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ข้าวเขียบมากี
จ้า
ครับ
ข้าวทา
เอาเออ
ข้าวทาอยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวมาแลงเฮ็ดให้เด้อปู่
แว่นตาพออยู่ทางไหน
แว่นตา
ได้ หาบ่ถึง คือเห็นเบิ่งหนังบ่เนาะ ตั้งขันตัว ลืมแว่นบ่ได้ละ มื้อแลงไปกวนหน้าด่างมื้อแลง ลูกเต่งพร้อมแล้วคือ
ครับผม
ถ้าเบิ่งถึงมีคนเต่งนำพอเอาเลย โต๊ะโต๊ะขาแม่งตั้งน้อง มามา กะแม่งตั้งน้อง เขาเขาเขาว่าถึงฟ้า มาหนา มาถึงวันไปไหน
ครับผม
น้องเบิ่งแต่ละบอกเสียเอกคือเฮ็ดคือพอกัน
เจ๊เอกว่า
เออ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งหนังตะลุงหนังสมัยเก่า แต่กี้บ่มีหนังฉาย บ่กล้าบ่
ครับ
เอาก้านกล้วยมาดึง เฮ็ดปากงับ งับ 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 จังซี้นะ ปากงับ งับ งับ ถึงไทยตามเอาอาคนเด้อ เอาว่าธรรมดาเด้อ ว่าจังซี้เด้อ
ครับผม
ถึงไทยว่าตามเอาอาเบิ่งกัน ถือไปอยู่บ่องใด ถือไปอยู่ไปทอนบ่องใดวันถือเก้าจ้า ว่าจังซี้ ม่วนนะ